สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกล้อง EoTech รุ่นใหม่กันนะครับผม รุ่น G43 กับรุ่น G45 มันต่างกันยังไงนะครับ ก็คือ G43 นี่จะเป็นตัว 3x 45 นี่คือจะเป็นตัวขยาย 5x นะครับ ก็คือจะเป็น 5 เท่า โอเค เรามาเปิดกล่องพร้อมกันนะครับ อันนี้เปิ้ลสั่งมาเปิ้ลก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสนะครับ G43 Serial Number วันเดือนปีที่ผลิตนะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์ใบหนึ่ง คู่มือการใช้ แล้วก็ใบรับประกันนะครับผม มาดูหน้าตากันนะครับ หน้าตาก็จะต่างไปจากรุ่น G33 รุ่นเก่านะครับ รูปทรงมันจะดูอ้วนๆ ป้อมๆกว่า ก็โอเค แต่นี่เราต้องไปดูข้างนอกเนาะ อันนี้เราดูแค่คร่าวๆก่อนว่าลักษณะภายนอกมันเป็นยังไง สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็จะมีขามาให้2ชุดนะครับ ก็คือจะเป็นขาที่ยังไม่ได้ยกสูงกับขายกสูงปกติ อันนี้จะเป็นตัวยกสูงของมัน ก็คือเอาไว้ใส่พวกปืน M4 ยิงปกตินะครับ โอเค พวกนี้เปิ้ลจะไม่ยึดให้ดูนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นรอย อันนี้เราก็ดูคร่าวๆว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันนะครับ ของเปิ้ลเพิ่งได้มาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ ส่วนราคาเดี๋ยวเปิ้ลจะแจ้งไปในเพจนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวดูรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นตัวขยาย 5x ว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ลบป้าย อันนี้ G45 Serial Number รุ่น แล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตครับผม ผลิตก็คือเดือน 9 วันที่ 29 ปี 2021 นะครับ เพิ่งผ่านมา 2 เดือน ไม่ถึง 2 เดือน โอเค ดูข้างในพร้อมกัน ก็จะมีคู่มือการใช้สติกเกอร์ ใบรับประกัน ก็จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้คล้ายๆกัน ก็คือจะยาวกว่า นี่ไงยาวกว่าเห็นไหม ยาวกว่า แต่ด้านหลังนี่เหมือนจะใหญ่กว่าตัว G33 รุ่นเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะ G33 เปิ้ลขายหมดไปแล้ว แต่ก็สวยดี ต้องดูว่า 5 เท่ามันเป็นยังไงโหถ้า 5 เท่านี่ 50 เมตรสบายเลยนะเนี่ย อ๋อ เก็บก่อนตัวนี้ ส่วนขาก็น่าจะคล้ายๆกันครับผม ขาเหมือนกัน นี่ขาเหมือนกัน ขาจะเหมือนกันนะ ขาเหมือนกัน โอเค ก็คือเราดูที่ตัวกล้องอย่างเดียว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านใต้ก็จะมี serial number บอก ของแท้แน่นอน ราคาเดี๋ยวเปิ้ลแจ้งบนเพจนะครับ โอเค อันนี้เราก็ดูกันคร่าวๆครับผม เปิดตัว พวกนี้ก็คือมีประกันบ้านเรานะครับ แต่พวกนี้มันไม่น่าจะมีวันเสียอยู่แล้วแหละ นอกจากโดนยิงแตกอะ่ะ บางทีลูกค้าเงินเหลือก็ ไปใส่ปืนบีบี แล้วก็โดนยิงแตก <laughs> แต่ถ้าโดนยิงแตกพวกนั้นคือบริษัทจะไม่ได้รับประกันนะครับ ครับผม หรือว่าทำตกแตกอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะ คือมันไม่ได้เสียจากการใช้งานที่ปกติอะครับ อือฮึ โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อือฮึ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณนะครับ